ได้ยินว่าเพิ่นมาเอานางรำมาหลายๆเพิ่นมาขอประสบความสำเร็จหยังก็แม่ ที่ว่า
อันนั้นเขามาบวงสรวง
ค่ะเออมาบวงสรวง
จ้าเขาป่วยเขาปิ่นตอนนี้เขาเป็นโรคโควิดเขาว่าสิตายแล้วดี
คือ อ๋อค่ะ
จ้า
บัดนี้ส่วนมากนี่ก็สิทั้งบ่ว่าสิเป็นการงานการเงินเนาะแม่เนาะ
แมนมาบุญมาบะมาบุญเพิ่นน่ะสำเร็จทุกประการ
ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะ
จ้า
เป็นบุญของพวกลูกพวกหลานเด้อได้มาเห็นมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาแต่หนองคายโพนพิสัยพุ่นล่ะ
เป็นบุญแมนจ้า จ้า โอ้จ้า
ค่ะ มาแต่ทางอุดรพุ่นล่ะค่ะ
จ้า อธิษฐานเราบอกอธิษฐานแล้ว
อืม
เออ
กาฬสินธุ์เนาะ
จ้าสำเร็จทุกประการ
อันนี้เอ่อ กุชินารายณ์เนาะ
จ้ากุฏินารายณ์
ค่ะ กุชินารายณ์นะคะ
โอ้เจ้ามาแต่โซวิสัย
มาแต่โพนพิสัยค่ะ
โพนพิสัย
ค่ะโพนพิสัยหนองคายอุดรคือกันค่ะ
หนองคายโอ้
ค่ะ อืม อืม โอ้คุณไว้มาทางนี้ อืม ขออนุญาตเด้อค่ะ คุณแม่แม่ขออนุญาตเด้อค่ะ ค่ะ ขออนุญาต
มันยาก สาร มันหมานได้เขาถูกเลขได้ วันที่สองเขาถูกพลังได้บ่ละได้ เออว่าถูกทุกคนนะนะ ทุกคนนะนะ เออตู้เซอร์ อันมาแล้ว มาแล้วมาเอาเขาคนนี้มาง่อย
อืม
แล้วผู้ ยังยังมือบอก ยังยังมือบอก
สวัสดีสวัสดีครับ
โอ้
วันนี้น้องมาอะไรครับวันนี้
จ้าจ้าไม่สี่เพิ่นมือแล้วบ่จ้า
มามาอะไรครับ มาไหว้ปู่ตามาไหว้ปู่ตา ใช่ไหม โอ้เด็กๆหนูอยู่หนูชื่ออะไรครับ น้องอะไร น้องมดน้องอะไรบ้างครับเนี่ย
ข้าวเพิ่นก็มาดอกบ่หลาน
น้องกัน
หลานมาทาน
อารัน โอ้ กำลังมีใครรู้จักตัวเลขไหมเนี่ย มีใครรู้จักตัวเลขไหม เลขจะออกอะไรวันนี้เลขจะออก แปดหนึ่งแล้วลูก เอาพูดอีกทีนึงลูกพูดอีกทีนึง แปดหนึ่งโอ้น้องอะไรนะลูก น้องโบ๊ท แปดหนึ่งเม็ดเดียว อืม ตามได้นะตามได้ในช่อง YouTube ยาย พร พารวยเด้อ พร พารวย <laughs> น้องคนแปดหนึ่งตัวเดียว
ไหน
อืมลงลงสดเลย อ่า ชอบอะไรนะลูก ชอบอะไรลูก
เป็นตัวเดียวครับ
<laughs> ค่ะพี่น้องคะตอนตอนสิถ่ายอีหลีเพิ่นบ่เว้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอน อ่า บอกว่าแปดหนึ่งตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าตาถ่ายรอบสองหนังหนังซ้ายได้รอบเดียวค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องของฝ่ายสุขุสุขคนค่ะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะที่หอปู่ตาค่ะพี่น้องค่ะปู่เพิ่นก็เลี้ยงลูกปู่เนาะค่ะ
น้องโบ๊ทแปดหนึ่งตัวเดียวนะเพิ่นบอก ถามที่แรกเพิ่นบอกเลยเด้โซ
อืมน้องโบทบอกว่าแปดหนึ่งตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
หนังฉายได้เธอเดียว
อืม อืมบ่มีสัญญาณ
แม่น
อืม
ก็รู้สึกตั้งได้
โอ้ ซั้นเราก็ลองใหม่อีกครั้งเนาะ ถ้าบ่ได้เราค่อยตัดออก เออได้ได้ สัญญาณบ่ดีอืม
จำได้คนหน่อยๆ
อืมแม่น
ครับ ถ้าคนตายอ่ะจะเอาไว้ไหน
โอ้ยกูยังไม่รู้เลยกูยังไม่เคยตาย
เอาไว้โรงติ ไว้โรงตก แล้วจะเอาไปทำ ถูกเข้าโรง แล้วจะเอาไปเข้าไฟ แล้วจะเผา แล้วก็ แฮ่ คนกินด้วย มดมดคนกินคนที่จะกลับ มดทำยังไง มดถ้าพี่ตังตุ๊ดมามดจะทำยังไง พี่ตังตุ๊ดอยู่ไหนอะ จะไปต่อย พี่ตันตุ๊ดมาแล้ว ไปต่อยเลย อืม พี่บังตุ๊ดมาแล้ว บังเยี่ยอะไร ยังที่ผมว่าบังตุ๊ดบังตุ๊ดนี่เอง บังตุ๊ดเยี่ยมมาก ซื้อบังโก้ยฮะ บายบัง
อืม
บังเยี่ยมมาก บัง
ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ขอร้อยได้ร้อย ขอล้านได้ล้านค่ะพี่น้องค่ะ ดอนปู่ตาเนาะค่ะ หรือว่าปู่ตาอยู่กุดชินารายณ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องเด้อ
นี่ ใช่ก็เอาคนตาย คนกระดูก มันกัน อุ้ยเย็ดตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย็ดตั้งแต่เมื่อวาน เย็ดตั้งแต่บักโมดเย็ดตั้งแต่เว
อ่า เพิ่นวางแนวทางให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ เผื่อมันโชคมันหมานไปนำกันเนาะค่ะ
เดี๋ยวน่าจะใช่ กูอยาก
ค่ะ อย่าฟ้าวไปไสเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สัญญาณบ่ค่อยดีปานใดก็จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ สัญญาณบ่ค่อยดีก็อดสาเบิ่งไปนำกันก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ได้ ตา มาจอมเห็น ได้ ที่นอนหา จังแม็บ ที่นอนหา ที่นอน
เบิ่งยุ่งได้สองไอ้น้องนะเบิ่งยุ่งเลยลูกลั่นเลย
หาแบบ ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ที่เหลือเขาผม
ไม่ค่ะ
คุณเวทนาไอ้เปิ้ลลูกเปิ้ลเออ ฟ้าเจ้านายละมา โอ้ยใครมาตามหลังก็เธอผู้อื่นยับ ปกติมันเธอผู้มาตามหลังแล้วก็หามองหนัง
ต้องถูกเอาสมุดจดถูก ถูก ถูกที่แม่เก็บไว้
หลังจากนั้นมา
ลงได้ยินนะ เราก็ บอกเพิ่นว่ามันจะเป็นไปลงมือนั้นนะเขาเลยบ้านเป็นคนทำความสะอาดบ้าน อันเราจะโม่ ผู้ชื่อเขาเจ
ไหลไหลอันนี้แหละก่อน
เขาซึ่งเจกระเท้าอู้เขาเลย วันเสาร์เลย ค่อยว่าลงไปทำความสะอาดเลย ได้เอ็ดสามห้อง สามห้องก็ไอ้ไอ้บอกว่าค่อยเรียบร้อย ว่าพอเข้าลงไปค่อยลงไป เขาจะบอกว่า
มาเฮ็ดหน้าอยู่บ่ได้
แล้วก็
ว่าจะก็
แล้วไปหาเงินเนี่ย ได้ได้
พูดนะเอาแต่ เราก็เอาแต่ผม
ขายนม
แต่ละครไม่ตึง
ขายนม
ระบบ